Morning ตอนนี้ 9:21 ที่ไทยคงจะประมาณ สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มสิบเจ็ดครับ
ตื่นมาก็ต้องคุยกับหมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวหมาน้อยใจ หมาฟันหล่อด้วยดู ดูว่าหมาฟันหล่อ <laughs>
เร็วครับ
ดีค่ะ ยังค่ะแม่หนูเพิ่งตื่นเลยค่ะแม่ง่วงมาก หนาว เดี๋ยวไปอาบน้ำ อ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ breakfast น่าจะทันแหละ
ให้บาสทำน่ารักน่ารักหน่อยแชร์
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ นี่คือปริมาณของที่จะต้องยัดกลับเข้าไปในกระเป๋า จะบ้าไตอะ แต่ก็เนาะ อันนี้คือวิวจากห้องนอน เห็นทะเลหมอกบนภูเขาไหม อันนี้คือ tram ที่จะต้องขึ้นไปทำงานข้างบน วิวจากห้องนอนจ้ะ มีนางหมาอยู่ในคอมอีกแล้ว ฟันหล่อด้วย <laughs> มันมืดนิดนึงนะ เพราะว่ามันย้อนแสงมาก อยากจะบอกแค่ว่า วิวสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งตรงข้ามไปหาพวกพี่ๆเขา พวกพี่ๆเราจะกินพิซซ่ากัน อีนี่ยังไม่รีบ ตอนนี้อยู่บน เรียกว่าอะไรขอที trolley อยู่บน trolley กำลังจะไป run errands run some errands run some errands แปลว่าไปทำธุระอย่างเช่น ไปแบงก์ ไปปริ้นงาน มี bakery deli cafe pharmacy Food City
คะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยหนังว่าหนัง อุ้ยมีนี่ด้วย มีตู้ล็อตอะ อุ้ยอันนี้เป็นลอตเตอรี่ป่ะคะที่แบบเสี่ยงตังเอา น่าเล่นจัง Let's go shopping. เมืองสวยมากๆเลย บัตรก็มีนี่คือบัตรอะไรเนี่ย กินร้านนี้อ่ะเอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ แล้วเมืองโคตร อะไรอ่ะรอบอะไร Flintstone นี่ก็ได้เนาะ Yes, pizza. ไปอยู่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปส่งที่เลยพี่มุก
วาวิวาวิพิซซ่าแล้วก็ไทยพิซซ่า something ไทยไดพิซซ่า เขาตีความเป็นไทยผิดเนาะ ตกลงไก่มันเป็นแบบว่า ไก่เป็นไก่แกงกะหรี่ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็น่ากินนะ
ทุกคนตอนนี้
รสชาติน่าสงสัย
ฝั่งนู้นมีบ้านนกด้วยนี่คือห้องที่เคยอยู่ ตรงนี้เลย Exo Lodge in Suit นี่ตรงนี้เลยแล้วก็มีสระน้ำไม่ใช่สระน้ำลำธาร
วันนี้ก็จะเป็นวันที่พามาทัวร์เมืองแล้วกันเนาะ เพราะว่า วันนี้พวกพี่ๆพามาเดินเล่นรอบๆเมือง จริงๆตรงนี้ทั้งหมดคือ downtown ที่ให้ดูไป สวยมากๆเออ
เข้ามาแล้วหนาวเฉย
คือทุกอย่างสวยมากๆ คนนี้ชื่อพี่น้ำหวาน ให้ดูกันไป หลายหลายช็อตแล้วแต่ว่ายังไม่เคยบอกชื่อ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อไมค์ครับ
ชื่ออะไรนะ
ไมค์
เหมือนไส้
น่าจะทำงานพวก ร้านอาหารน่าจะ
ที่นี่มีบัสเกตโรบินด้วย
เพราะว่า
มาประเทศนอกก็จะกิน นี่ Coles Fanny Farkles Earthquake Ride. Oh. Everything looks whoa. Almost hit by a bird. Marketplace. โอ้ยตายแล้วน่ารักจังเลย โอ้ Unbearably Sweet ชื่อร้านน่ารักมากโอ้ยน่ารักจังเลย So cute.
There is Ben's and Jerry's. Oh, rude car. คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
Outfit of the day เสื้อ ศรีนครินทรวิโรฒกางเกง Nike เสื้อกันหนาว Uniqlo รองเท้า อะไรไม่รู้300กว่าบาท มัดจุกเบาๆ ต้องเสียคีย์การ์ด ตู้ก็เปิดเข้ามาก็จะเจออุ้ยมืด เจอตู้ นี่ มันสว่างแล้วมันเคลื่อนไหวช้า เจอตู้แล้วก็ปิดประตู ห้องน้ำ ส้วม แล้วคือที่ชอบคือไม่มีอ่าง แล้วไม่ใช่อ่างเล็กๆด้วยนะ อ่างแบบอ่างลึกอะ เนี่ย อย่างดีอะ พอห้องน้ำเสร็จเอาไปไง ออกมาก็จะเจอซิงค์อีก อันนี้ไว้ทำสำหรับ เอาไว้แบบ นู่นนี่นั่น อุ้ย น่าจะเปิดได้ป่าวะ นี่ มี cupboard ก็มีตู้นี่น้ำเพลแล้วนี่พอคิดว่าพอจะนอนเตียงนี้ ใช่เลย ก็เลย นั่นแหละ <sighs> ตามนั้น